สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันนะฮะสำหรับเจ้า HONDA CB 1100 RS นะฮะรถคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถปี 2017 เลขไมล์ 12,000 กิโลเมตรแท้เป็นสีแดงเดิมนะฮะต้องบอกว่าเป็นสีหายากมาเพราะว่าของแต่งฮะจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาครับ 12,483 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่ครับฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนกุญแจชิปครับครบ2ดอกนะฮะหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service เลยแผงคอบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมครับไม่มีรอยฝาปิดรูน็อตครบแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับไม่มีคราบสนิมประกับไฟฟ้าตัวอักษรต่างๆไม่มีเลือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไฟแฮนด์เดิมมือคลัตช์มือเบรกเดิมฮะไม่คดไม่งอกระปุกมันเบรกสวยใสครับสีไม่มีลอกล่อนประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆมีเลือนรางเล็กน้อยครับตามการใช้งานคันนี้มีกระเป๋าติดแฮนด์มาให้ด้วยนะครับรวมถึงกระเป๋าคาดถังนะครับจากสตาร์นะฮะรวมถึงนี่ครับให้ดูก่อนฝาถังสวยครับแทบไม่มีรอยเลยตัวถังนะครับตัวถังน้ำมันบอกว่าแทบไม่มีรอยขนแมวครับไม่มีบุบรักยิ้มคันนี้มีสติ๊กเกอร์กันถังจาก H2C มาให้ด้วยเบาะนั่งคันนี้ต้องบอกว่าเป็นหนังแต่งนะครับไม่มีขาดไม่มีรูคันนี้มี rack ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเป็นของแต่งอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะฮะมาครับด้านหน้า ถ้วยไมล์นะครับทั้งซ้ายและขวาไม่มีรอยบุบกระแทกแตกร้าวโคมไฟหน้าครับเป็นแบบ Full LED นะฮะต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยหินเลยแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมแน่นอนบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้านะครับเป็นยางชุดที่2สภาพอยู่ที่ต้องบอกว่า 80% ครับจาก Bridgestone นะฮะขอบล้อด้านหน้าเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะกระบอกโช้คสวย ไม่มีรอยหินรอยโมสไลด์ครับคาลิปเปอร์เดิมครับเป็นแบบ radial mount ไม่มีรอยคันนี้มีการ์ดออยด้านหน้าแต่งมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะมาดูครับคอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับขาวใสเหมือนใหม่คันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีคราบขี้เกลือไม่เคยเปิดไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องสวยแข็งเครื่องขวาเดิมสวยครับแลกเกอร์เดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวพักเท้าด้านขวาครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขายังไม่กลางนะครับนี่ไม่คดไม่งอครับคันนี้คงเป็นท่อเดิมครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่สตาร์ทติดง่ายรอบเดิมเบานี่ครับอัตราเร่ง คันนี้เป็นท่อเดิมผ่านะฮะเสียงดุดันนะฮะอันนี้ รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดครับมาสวิงอาร์มด้านขวาครับไร้ริ้วรอยนะฮะจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่าเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อด้านหลังนะครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังนะครับจาก Bridgestone เบิกใหม่ ด้านหลังก็บอกว่ายางหลังให้ไปเลยครับ 85% กลมนะครับเหมือนใหม่แน่นอนไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้ายครับ นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวย flicker warning อยู่ครบตัวท่อฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยนะครับรอยล้มรอยสไลด์ไม่มีนะครับพักเท้าด้านซ้ายยางเต็มครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับแข็งเครื่องฝั่งซ้าย แลกเกอร์เดิมครับไม่เคยปัดไม่มีเก็บงานนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวไม่มีคราบขี้เกลือฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคีบเครื่องสวยสีไม่มีผุไม่มีพองแน่นอนคันนี้มาพร้อมกับชุดไฟสปอตไลท์คู่หน้าจากเพียมาให้ด้วยนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์นะครับ จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยครับสัมผัสด้านขวาเลยนะฮะเอาละครับคันนี้เราเปิดราคาไว้อยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 49,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมครับฟรีค่าขนส่งฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นรถเล็กรุ่นด้วยถ้าคุณมองหา CB 1100 RS บอกเลยว่าต้องมา Thunderbike นนทบุรีเท่านั้นครับเพราะเรามีรุ่นนี้เป็นจำนวนมากนะครับเดี๋ยวเจอกันครับ Thunderbike นนทบุรีสวัสดีครับ